โอ้
เร็ว ครับ เฮ้ ตัดถูกเช็ค
เราไม่มีสมาธิแน่
มีสมาธิ มามามา
เสียงดังมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวครูออกไปบอกให้ออกไปบอกไอ้พี่ คือตอนนี้พวกน้องๆอ่าจาก กำลังเรียนหนังสืออยู่จ้ะ
ครู
โอ้โหได้เยอะด้วยเชียบโอ้
ครูคะ
โอ้ย
ครูคะ
ครับ พอดีห้ามใจไม่ไหวเออไพฑูรย์ไพฑูรย์ไปบอกเขาเองดีกว่า
โอ้ยตายแล้วคือเรียนหนังสือครับ
เรียนที่นี่เหรอ
ครับครับเรียนที่นี่ครับ
เฮ้ยนั่นเด็กนะเด็กนะเฮ้ยน้องๆอย่าทำอะไร
นี่เหรอ ฮะก็รู้เพื่อนพี่จะบวชสู้หน้าหน่อยดิเฮ้ย ฮะ
นี่ อย่ามารังแกเพื่อนเรานะเบิร์ดมานี่
อุ้ย
เฮ้ยน้อง ดูอยู่นานแล้วว่ะ เป็นเมียพี่ไหมน้อง ไปบ้านพี่เปล่าโยกสักเพลงหนึ่งไหม
ดนตรี
ตีมา
เฮ้ย เฮ้ย โอ้
เขาจะล้มเอ้ยเปล่านะ ฟังกูพูดนะ เขาจะล้มนะ
เก๋จะล้ม
พี่เก๋เขาจะล้มนะ
เขาจะล้มแต่มึงอะ
ไอ้เก๋
ไม่ใจเย็นนะเพื่อน
ฟังกูพูดนะ เอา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 เคลียร์เอาเอาจริงๆ
แล้วสติมาก่อนนะเพื่อน
ไม่รู้รู้รู้
เข้าใจเพื่อนนะ
เอาจริงๆ
เข้าใจเพื่อนเข้าใจ
ถามพี่เก๋ดีกว่าใช่ไหมพี่
เป็นไร
เขาเกาะขาหนูแน่นเขาเกาะขาหนูแน่นมาก
ไม่ใช่คืออ่ะอ่ะเนี่ยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ผมขอนะ
ผมจะประคองเขาจริงๆ
เด็กๆมีสอบเด็กๆมีสอบเด็กๆมีสอบ
เคลียร์เลย
กูปากดีกว่าไหมฮะ
ที่เด็กผู้หญิงนะครับคุณไปลวนลามเขาไม่ได้
ถ้าเพื่อนกูไม่ได้บวชพวกมึงก็ไม่ได้สอบเว้ย ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะฮะ
พูดอย่างนี้ พูดอย่างนี้ คุณทำอะไรนี่เด็กเขาเป็นผู้หญิงคุณให้เกียรติบ้างไหมให้เกียรติไหมให้เกียรติเปล่า
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ทำไมทำไม
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อะไรทำไมผมไม่ครูต้องยอมคุณเหรอ
เออ
มันในคลิปนี่ของจริงมึงอะไรมึงอะไรอะไร
ไม่เหมือนในคลิปเลยโอ๊ย
อะไร
โอ๊ย
อะไร
ดูตรงสันด้วย
ฮะ อะไร
โอเคโอเค
ใครมีปัญหาอะไร ใครมีปัญหาอะไร
โอเคอยู่ นะ
ใครมีปัญหาอะไรไหม
รู้เลยพี่ผมขายลูกชิ้นแล้วเขาซื้อมาผมใส่ แล้วก็ให้ผมมาเต้น
ไหนของลูกชิ้นมึงไหนถาดลูกชิ้นมึงไหน
ฮะ อยู่อยู่ตรงนี้ครับผมขายลูกชิ้นหมูปักต่อ
เมื่อกี้มึงยังกลางอยู่เลย
ผมขายลูกชิ้นหมูปักต่ออยู่หน้าปากซอยครับ
มีใครอีกยังไงยังไงมึงจะบวชเหรอ
เปล่าจ้าเขาจ้างฉันมาบวชเฉยๆจ้า
ปัญหาเยอะแยะไปหมดอะบวชเพราะมึงก็ป่ะเนี่ย
ใครก็ได้หยิบกูไปที พี่เก๋ผมจะประคองพี่นะ ไม่รู้ไม่รู้อ่ะเอา เอาเอา เอาจริงๆพี่เอาจริงๆ